สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าหมอแคน FC หมอแคนสุภาพทุกคนนะจ้า
กำลังเฮ็ดหยังอยู่น้อ
กำลังนอนเล่นกับน้องอยู่จ้า
น้องสว่างได
น้องชื่อว่าน้ำเพชรจ้า
โอ้ มันบ่ตื่นติน่ะ
บ่จ้า มันเล่นน้ำ
อะ แม่นบ่
เนียน <laughs> นอนดีๆนอนดีๆ
เส นอนดีๆ บ่มันเหลียวเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่งกล้องเลย เดี๋ยวเบิ่งกล้องอยากกินอีหยัง
มันไผนี่
ตั้งแต่หน้าขวดก็หนักเหมือนกันนะครับ
น้ำเพชรบ่ หืม
หนัก
บู๊ย มันก็เป็นซั่น
ฮาละเทียเอาข้อไปพูดกับข้อหัก
ที่ เบิ่ง อีน้ำเพชรบ่
แมนอยู่จ้า
โอ้เฮ็ดหยัง
น้องนอนจ้า นอน
หลับไป
บ่จ้า
อันนี้ทั้งหลังเล่นไอ้หยัง
ไอ้น้ำโชค
หืม
น้ำโชคขี้ดื้อไง
น้ำโชค นอนแล้ว น้ำโชคก็ได้ ไอ้นำโชค
น้ำโชคอ้วนพี นอนเล็ดเลดเลยเฮา
มันได้ลุกขึ้นได้ล่ะ ได้ลุกขึ้น
ไม่รู้
หืม
ไม่รู้นั่นนะ <laughs> หมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กล้วยแสนลูก กล้วยแสนลูก
กล้วยแสนลูก
เฮ้ยได้ไปร้อนๆ เห็นน้อง
กินไปกินมากก็ท้องแตก อ้วน
นี่
หมอนที่นุ่มที่สุดในโลก <laughs> มันหมูหรือมันควายนี่นะ
หืม
มันหมูหรือมันควายมึงข้างนี่นะ
เฮ็ดจิ
น้องอ้วนน่ะ น้องอ้วน
อ้วน
น้องอ้วน
ใส่น้องอ้วนนี่นอนสบายเถอะ
น้องจะทำ คอหักเลย
นอน นอนหลับเสียที กินหญ้ายิ้มนอนติฮ้อนนอนเว้นตินี่
เกาท้อง
นอนเว้นติ
แม่นจ้าน้องนอน นอนแต่ท่าสบายเกินไป
คลิปนี้สำนี้ก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า